บทคาถาโพธิบาท
บุรพารัสมิงพระพุทธ
คุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ